วิธีแชร์โพสต์ของคนอื่นมาลงสตอรี่ ไอ จี ของเราทำได้แบบง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาทุกคนทุกท่านมาดูวิธีการแชร์โพสต์ของคนอื่นลงสตอรี่ ไอ จี ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้ง่ายๆเลยก็ให้เราอันดับแรกนะ ไปหาโพสต์ของคนนั้นๆ หรือโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการที่จะแชร์ลงสตอรี่ ไอ จี ของเรา จากนั้นตัวปุ่มแชร์ค่ะ ด้านล่างนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ขีดสามขีดนะ ให้เรามาที่ตัวนี้ กดแตะเข้าไป จากนั้นนะคะเราจะเห็นคำว่าเพิ่มลงในสตอรี่ เพิ่มลงในสตอรี่ให้เรากดไปที่เพิ่มลงในสตอรี่ค่ะ นะทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าโพสต์ของเพื่อน หรือว่าคนคนนั้นที่เราได้ทำการแชร์มา มันก็จะมาอยู่สตอรี่ของเรา จากนั้นนะคะเราก็กดตัวนี้กดแชร์ลงสตอรี่ของเราได้เลย กดคำว่าเสร็จ รอสักครู่นะคะ นี่กดเข้าไปดูได้ กำลังโพสต์นะ เพียงเท่านี้นะคะ โพสต์ของคนนั้นๆที่เราต้องการที่จะแชร์ลงสตอรี่ ไอ จี ของเรา ก็จะมาอยู่ที่สตอรี่ ไอ จี ของเราเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ